เบิ่งพี่น้อง แม่ยายตุ๋ย ลาวสิบองปลาแดก ลาวตำปลาแดกบ่ได้ ยายตุ๋ยให้ลาวเฮ็ด เฮ็ดอีหยังคุณแม่
ตำพริก
ตำพริกจั่งใดคือยังเฮ็ดยากแท้
ตำพริกใส่หอมใส่หยังมันก็เหนียว
เบิ่ง ลาวตำปลาแดกพี่น้อง
ตำยาก
ยายตุ๋ยบอกเอาเฮ็ดโลดคัน สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายตุ๋ยจะพามาชม คุณยายกำลังทำปลาร้าสับนะคะ คุณยาย สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า คุณยายทำปลาร้าสับพี่น้อง อันยายตุ๋ยสิตำเองอะล่ะ แต่ว่าสิถ่ายรูปก็เลยว่า เอ้า คุณแม่มาลองตำเบิ่งดู ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยยกสากก็สิบ่ขึ้นพี่น้องจ้า ปลาร้ามันเหนียวเนาะ มีหยังแน่น่ะคุณแม่อยู่ในหั่น อยู่ในโคกใส่ดูเบิ่งดู
มีพริก มีกระเทียม มีข่า มีหอม มีมะกรูด มีตะไคร้
มะกรูดใส่แล้วบ่
ใบมะกรูดบ่ทันใส่
ใบมะกรูดทันใส่ดอก
อันนี้ตำเคียงซื่อๆ บ่ทันได้ใส่ปลาแดกเด้
ใบมะกรูดบ่ทันได้ใส่เนาะ ใส่แต่เครื่อง
ตำเคียงให้มันเข้ากันกับพริกกัน
ก็มีหอม มีอันกระเทียม มีพริกว่าซั่นจ้ะ มีบักขามนำติคุณแม่
บักขามก็มี
บักขามเปียกก็ใส่ว่าซั่นบ่า แล้วว่า เอาตำลงไป โอ้ยตาย
มันเหนียว
ลาวตำบ่ไหวดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยก็สิตำให้ลาวนั่นล่ะ แต่ว่าอันสิมาถ่ายรูปอะนะ ก็เลยเอาคุณแม่มาลองตำเหยาะๆ เบิ่งดูซั่นดอกว่า เปียกพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็พริกป่นเนาะ พริก แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ข่า ใบมะกรูดยายตุ๋ยยังหั่นบ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิไปหั่นอีกอยู่
ค่ะ
นี่บักพริกเนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกอยู่ไสเปียกปลาแดก
พุ้นปลาแดกเก็บกะละมังหมด เอาลงมาใส่เฮียงกันไว้เดี๋ยว
อ๋อ เพีย เพียปลาแดกลาวสับแล้วพี่น้องจ้ะ เฮ็ดแล้วบัดนี้ลาวก็สิเฮ็ดจั่งนี้ จั่งซี้แล้วบัดนี้ อันคุณแม่สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ตำเคียงตำหยังเข้ากันแล้วก็ตำปลาแดก ตำปลาแดกให้มันเข้ากันกับพริกกับหอมนี่ แล้วก็ไปผัดอีก
ไปผัดอีกติบัดนี้
เออ ไปผัดอีก
เอา
จั่งค่อยสิแล้ว
อันสิตำไหวบ่ก็ว่า
<laughs>
สิตำไหวบ่ว่า
โอ้ย เหนียวมันยกบ่ขึ้นเลย
ว่าเดี๋ยวสิตำให้
ตั้งกล้องไว้ก็บ่เป็น
เอาตั้งกล้องไว้ก็บ่เป็น ยายตาเหรอเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้ตุ้ยไปหาแนวตั้งกล้องกันบัดนี้ ให้แม่อันเป็นพิธี อันทำเป็นพิธีนะ มาตำบักพริก มือลาวเพิ่นบ่ไหวเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจัดการตำให้ลาวก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้ตำบัดนี้แล้ว เดี๋ยวคุณแม่บอกขั้นตอนก่อน ก็คือตำอันหอมพวกนี้คุณแม่ได้ผัดบ่นี่
หอมเนี่ยเผาแล้วเด้ เผาแล้ว แล้วมาหั่น มาหั่น มาปอก มาหั่น แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็เอามาตะไคร้ บักพริก ข่า
เขาบอกว่าหอมนี่เราก็เอาไปเผาเด้จ้ะพี่น้อง ทั้งหอมทั้งกระเทียมเราเอาไปเผาเนาะ ข่าตะไคร้เราก็เผาเบิดเด้พี่น้องจ้ะ ยายตุ๋ยเฮ็ดซอยเราล่ะ แต่ไอ้ที่อยู่ในครกนี่ก็คือมีพริก มีกระเทียม มีหอม แล้วก็มีมะนาว เอ้ย มีมะขาม
ปลาร้ายังไม่ใส่
ยังไม่ใส่ปลาร้านะคะ เนี่ยปลาร้าคุณยายไปสับเองนะคะ คุณยายบอกว่าเดี๋ยวแม่จะสับให้เพราะว่ามันเหม็นว่าซั่น ละว่า ยายตุ๋ยก็บ่มักของเหม็น แต่ว่ามักกินอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิตำให้คุณยายก่อนเด้อจ้ะเด้อ ลาวบ่ไหวดอกพุ้น ลาวยองเหยาะยองเหยาะยองเหยาะอยู่พุ้นเนาะ ยองเหยาะยองเหยาะอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 บ่ไหวดอกพี่น้อง เบิ่งท่าลาวพุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะมาทำน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้านี่ก็เมื่อกี้เนี่ยคุณยายก็โขลกไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ยายตุ๋ยก็จะมาทำต่อ ให้ยายลาวเป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่น้องจ๋า ลาวแขนลาวบ่ดี <laughs> ลาวตำบ่ได้เนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิมาตำต่อเด้จ้ะ พริกป่นก็เฮ็ดแบบบ่เผ็ดเด้อจ้ะ อันนี้มันเป็นเผ็ด มันเป็นพริกเม็ดใหญ่ เพราะว่ายายตุ๋ยก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ ปลาร้าสับ อันนี้ยายตุ๋ยสิตำปลาร้าเด้อจ้ะ คุณยายลาวไปสับมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ปลาร้าปลานิลนะคะ ตะไคร้ข่านี่คุณยายเผาหมด กระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือยายตุ๋ยตำ มันจะมีมะขามด้วยนะคะ มันเยอะนะคะ ยายตุ๋ยก็จะแบ่งเป็นสอง แบ่งตำเป็นสองครก คือใส่เครื่องปรุงไปหมดทุกอย่าง ใส่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาปลาร้าลงไป แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้คือพวกเครื่องน้ำพริกทุกอย่าง ทุกอย่างยายตุ๋ยแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง แม่ยายตุ๋ยก็ช่วยล้างจานนะพี่น้อง อันนี้เนื้อปลานิล ปลาร้าปลานิล เอาแต่เนื้อ
เอาแต่เนื้อเลย
ยายลาวบอกว่าปลานิล ลาวเอาปลานิลมาเฮ็ดปลาร้านี่ ลาวก็เอาตั้งแต่เนื้อมันน่ะพี่น้อง แล่แต่เนื้อ หอมหอมพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องได้กินตอนนี้หอมมาก เอาแต่เนื้อมัน แล้วก็นี่เราไปสับ ระหว่างไปสับง่าย คือบ่เฮ็ดเผ็ดนี่จ้ะ ขนาดบ่เฮ็ดเผ็ดก็ใส่พริกก็บ่หลาย สิโขลกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งแล้วยายตุ๋ยก็สิเอาไปผัดบัดนี้ ตำยากยากพี่น้อง มันเหนียว เหนียวเหนียวแม่ เหนียวเนาะ เนื้อปลาเนี่ย โอ้ย ยายตุ๋ยกล้ามขึ้นเลยพี่น้อง นี่ตำน้ำพริกปลาร้า โอ้ย แขนกล้ามขึ้นเลยคุณแม่เอ้ย ยายมาส่องยายตุ๋ย ยายตุ๋ยบอกว่ากล้ามขึ้น แล้วว่าเป็นหยังคือกล้ามขึ้น บ่ขึ้นสิไปใส่ มันตำยากกระโดด เหนียวไหมพี่น้อง เนื้อปลา ยายตุ๋ยบ่กินดิบเด้อพี่น้อง ยายตุ๋ยตำผสมกันหมดทุกอย่างนะคะ ตำสามครกเลย มันเยอะ ยายตุ๋ยก็เลยเนี่ยผสมกันในกะละมัง หลังจากตำเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปผัดเลยนะคะ อร่อยมากพี่น้อง หอมหอม เนื้อปลาเหนียวเหนียว ดูสิ ตอนที่โขลกเลย ติดสาก ยกก็ไม่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาไปผัดนะคะ ขั้นตอนผัดนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยแบ่งผัดเป็นสามกระทะเลย เพราะว่ามันเยอะพี่น้อง กระทะเดียวไม่หมด กระทะเดียวไม่หมด หอมหอม หอมหอมพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาจิ้ม กินกับมะเขือเปราะ มะเขือเปราะคุณยาย เดี๋ยวยายตุ๋ยผัดให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือปลาร้าสับนะคะ ยายตุ๋ยเอามาผัดนะคะ ผัดจนสุก จากกะละมังเต็มๆ เหลืออยู่แค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาใส่ขวดนะคะ นี่ขวดยายตุ๋ยก็ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยกรอกก่อนนะคะ ปลาร้าสับใส่ขวดเรียบร้อยนะคะ ปลาร้าสับปรุงสำเร็จแล้วก็ผัดด้วยนะคะ ปลาร้าสับ ยายตุ๋ยใส่ได้แปดขวด ยายตุ๋ยเอาไว้ให้แม่สี่ขวด แล้วทีนี้อีกสี่ขวดเนี่ยยายตุ๋ยว่าจะเอาไป แต่คิดไปคิดมา คงจะไม่เอาไปแล้วพี่น้องจ๋า เอาไปสักขวดเดียว เพราะว่าเผื่อเขาโยนทิ้ง จะได้ไม่ต้องเสียดายมากพี่น้อง สงสารแม่ เพราะแม่อุตส่าห์ทำทุกอย่างเนาะ เนี่ยจะเอาไปสักขวดเดียวพอ เสี่ยง